หนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เล่มหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บทที่เจ็ด มานีดีใจไหม พรุ่งนี้จะได้ไปกรุงเทพแล้ว มานะถามมานีในตอนเย็นวันศุกร์ ดีใจสิคะพี่มานะ พ่อแม่เราใจดีจังเลย มานีตอบ แล้วทั้งมานีและมานะก็เตรียมสิ่งของที่จำเป็นจะต้องเอาไปใช้ที่กรุงเทพตามที่แม่สั่ง เช่น แปรง ยาสีฟัน เสื้อผ้า และของใช้อื่นๆ ตอนกลางคืนแม่เตรียมของใส่กระเป๋าใบใหญ่ พ่อคุยกับมานะและมานี พ่อเอาแผนที่มาให้ลูกทั้งสองคนดู มานะชี้แผนที่และบอกมานีว่ากรุงเทพอยู่ตรงนี้ พ่อเล่าเรื่องกรุงเทพให้ฟัง และบอกว่าจะพาไปพักที่บ้านลุง พ่อ แม่ มานะและมานีออกเดินทางจากบ้านแต่เช้า แม่เอาปิ่นโตใส่อาหารไปด้วย เขาขึ้นรถยนต์ไปสถานีรถไฟ แล้วขึ้นรถไฟไปกรุงเทพ มานีชอบรถไฟมาก พ่อเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนรถไฟใช้ฟืน มานะชอบฟังเสียงรถไฟแล่น เวลารถไฟแล่นผ่านสะพาน มานะและมานีตกใจทุกทีเพราะเสียงดังมาก มานียืนที่หน้าต่างมองออกไปเห็นเหมือนแผ่นดินวิ่ง จึงบอกพ่อ พ่อบอกว่าแผ่นดินไม่ได้วิ่ง แต่เป็นเพราะรถไฟกำลังแล่น พ่อเตือนมานะและมานีไม่ให้ยื่นหัวหรือแขนออกนอกตัวรถ เพราะอาจได้รับอันตราย รถไฟแล่นผ่านป่าไม้ ทุ่งนา คลอง แม่น้ำ และสวนหลายแห่ง ชาวนาและชาวสวนต่างก็ทำงานของตน ในแม่น้ำคนกำลังหาปลากันอยู่ทั่วไป แม่เห็นว่าทั้งมานะและมานีกำลังสนใจกับไร่นาที่อยู่สองข้างทางรถไฟ จึงบอกกับลูกทั้งสองว่า เมืองไทยนี้น่าอยู่ ถ้าขยันก็จะมีกินมีใช้ เมืองไหนก็ไม่สบายเหมือนเมืองไทย มานะเล่าว่าเขาอ่านหนังสือมีบางตอนที่เขาชอบใจมาก จึงท่องจนจำได้ แล้วเขาก็ท่องให้ฟัง แผ่นดินผืนนี้มีค่า ทำนาทำไร่ได้ผล ทำสวนก็ได้ไม่จน อดทนทำไว้ใช้กิน ในน้ำมีกุ้งปูปลา จับหามาได้ทั้งสิ้น เมืองไทยมีทรัพย์ในดิน ได้ยินเรื่องนี้มานาน นึกถึงบุญคุณปู่ย่า ช่วยกันรักษากล้าหาญ พวกเราจึงได้เบิกบาน อยู่บ้านเราได้อย่างดี ต้องฝึกต้องเตรียมตัวไว้ คนไทยย่อมรู้หน้าที่ ช่วยให้ไทยอยู่นานปี ได้มีความสุขทุกคน